สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 12 ของ Master EDU นะคะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กอีกเช่นเคย แล้วก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะ เราอยู่กับคุณครูแป้งอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูแป้ง
สวัสดีค่ะคุณครูเค้กและทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะ คุณครูแป้งค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะในคลิปนี้
วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยละค่ะครูเค้กพอจะเดาได้ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร
โอ้โห คุณครูแป้งค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีอย่างเดียวนั่นก็คือสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ก็สถานการณ์โควิดในตอนนี้นะคะ ที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ วันนี้ EP ที่ 12 ของ Master EDU ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆค่ะ มาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคำศัพท์โควิดที่ Master EDU เตรียมมาวันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง พร้อมไหมคะครูแป้ง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ เป็นคำที่เราเนี่ยได้ยินกันบ่อยมาก นั่นก็คือคำว่า quarantine quarantine
Quarantine หมายถึงการกักตัวค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ คำว่า quarantine นะคะ เป็นได้ทั้ง verb หรือกริยา และเป็นได้ทั้ง noun หรือคำนามนั่นเองค่ะ หากว่าแปลเป็นกริยาก็จะแปลว่ากักตัว ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
you need to quarantine แต่หากว่าเป็นคำนามก็จะแปลว่าการกักตัวนั่นเองค่ะ คำถัดมานะคะ คำที่สองค่ะ คือคำว่า outbreak outbreak
Outbreak
outbreak คือการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง เหมือนอย่างตอนนี้นั่นเองค่ะ เป็นการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด-19 นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเราดูแยกคำนะคะ คำว่า out โดยปกติแล้วจะแปลว่าออกไป break แปลว่าแตก แปลว่าหัก คราวนี้ outbreak มารวมกันค่ะ เกิดเป็นเซนส์ความหมายใหม่ขึ้นมาค่ะ คือกลายเป็นคำว่าการระบาดอย่างรุนแรงค่ะ คำที่3ค่ะ คำนี้เนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองแน่ๆเลย นั่นก็คือคำว่า
ใช่ค่ะ
lock down lock down lock down นั่นเองค่ะ lock down เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นการปิด เป็นการจำกัดบริเวณนั่นเองค่ะ แต่คราวนี้ lock down นะคะไม่ได้แปลว่าล็อกด้านล่างนะคะ lock down เกิดเป็นความหมายใหม่ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็น phrasal verb นะคะ หมายถึงการปิดกั้นหรือการจำกัดอาณาเขตค่ะ
เค้กเองเช่นกันนะคะ ที่แบบจะคุ้นเคยในช่วงนี้เป็นพิเศษในช่วงโควิดเป็นพิเศษเลย นั่นก็คือคำว่า
Infection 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 หมายถึงการติดเชื้อค่ะ มาจากกริยาคือคำว่า infect infect กลายเป็นคำนามโดยการเติมคำว่า
Infect
tion เข้าไปนั่นเองค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักเลยค่ะนั่นก็คือคำว่า
แน่นอนค่ะ นั่นคือคำว่า vaccine vaccine คนไทยเรียกว่าวัคซีนนั่นเองค่ะ
วัคซีนแต่ว่าถ้าจะให้ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องต้องออกว่า
ใช่แล้ว
vaccine ใช่ไหมคะคุณ
vaccine ถูกต้องค่ะ
โอเค
อย่าลืมเสียงตัว V นะคะ ปากกับฟันต้องเจอกันนะคะ vaccine
Vaccine
yes
vaccine ค่ะคำต่อไปอีกเช่นกันค่ะเป็นคำที่เราสวมใส่อยู่ทุกวันเลย
วัคซีน นั่นก็คือ
คำว่า
mask mask
mask
mask นะคะ
ภาษาไทยแปลว่าหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ
นะ คราวนี้คำนี้มีการออกเสียงได้สองแบบที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
มาจาก accent นั่นเองค่ะ ถ้าหากเราออกเสียงแบบ accent ที่เป็นอเมริกัน ก็จะออกเสียงเป็นสระแอค่ะ คือ mask mask
mask
แต่ถ้าหากเราออกเสียงเป็น accent ของอังกฤษนะคะ ก็จะกลายเป็น mask mask ฉะนั้น
mask
แล้วแต่เราเลยว่าเราสะดวกแบบไหน จะ mask อเมริกัน หรือจะ mask อังกฤษก็ได้นะคะคำต่อไปค่ะคำนี้อาจจะฟังดูยากสักนิดนึงนะคะ แต่ความหมายเนี่ยเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยเลยค่ะ นั่นก็คือ isolation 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 หมายความว่าการแยกตัวออกมา ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น ถ้าหากเรามีคนในครอบครัวที่เข้าข่ายว่าอาจจะติดเชื้อโควิด หรือป่วยเป็นโควิด ระหว่างรอเตียงโรงพยาบาลเนี่ย ผู้ป่วยคนนั้นก็จะต้องทำการ self isolation ก็คือแยกตัวเองออกมาจากผู้อื่นเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นนั่นเองค่ะ
คำต่อไปเป็นคำที่ทุกคนไม่ค่อยอยากจะได้ยินเท่าไหร่เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ พอๆกับล็อกดาวน์เลยนะคะ เวลาหิวดึกๆนะคะ ก็ออกไปหาอะไรกินหลัง5 ทุ่มไม่ได้นะคะ คำนี้ก็คือ curfew curfew ภาษาไทยบอกว่า curfew แต่คราวนี้แปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงค่ะ curfew คืออะไร curfew คือการห้ามออกนอกเคหสถานค่ะ
มาถึงคำต่อไปค่อนข้างที่จะได้ยินไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะคำนี้
ใช่ค่ะ อันนี้จะได้ยินเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการแพทย์นะคะ เรื่องของการแพร่ระบาดที่เป็นไปในเชิงของการแพทย์มากกว่านะคะ คำนี้คือคำว่า airborne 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 ก็คือการกระจายโดยมีอากาศเป็นตัวกลาง จะสังเกตว่าจะมีคำว่า air air ที่แปลว่าอากาศอยู่ ฉะนั้นคำนี้คือการที่อย่างเช่น เราจาม เราไอ แล้วละอองที่ออกมาค่ะ สามารถที่จะล่องลอยไปในอากาศ และเกิดการกระจายโดยมีอากาศเป็นตัวกลางได้ ที่เรียกว่า airborne
น้องๆหลายๆคนอาจจะเคยคุ้นหูกันมาบ้าง
ใช่แล้ว อันนี้เนี่ยคือคำว่า symptom symptom หมายถึงอาการค่ะ symptom ก็คืออาการเรียกเป็นชื่อใหญ่ๆ แต่ถ้าอาการย่อยๆ เราก็จะบอกไปเลยว่าเป็นอาการอย่างไรบ้าง
มาที่คำสุดท้ายกันเลยค่ะ คำนี้เราได้ยินบ่อยๆเนาะคุณครูแป้งค่ะ คำว่า
ค่ะ คือคำว่า PPE PPE
PPE
คราวนี้ PPE คืออะไร
หลายๆ คนได้ยินแต่คำว่า PPE แต่ไม่รู้นะคะว่า PPE อ่ะย่อมาจากอะไร
ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูแป้งจะบอกเองค่ะ PPE เนี่ยย่อมาจาก Personal Protective Equipment Personal Protective Equipment เรามาดูกันทีละคำก็ได้
ค่ะ
เริ่มแปลจากหลังสุดนะคะ เพราะเวลาที่คำนามมีตัวขยาย ขยาย ขยาย เราก็ต้องไปโฟกัสที่คำนามหลักก่อนค่ะ แล้วค่อยๆแปลส่วนขยายตามมา คำนามหลักในข้อนี้ในคำนี้ก็คือคำว่า equipment หมายถึงอุปกรณ์ แล้วมีคำว่า protective มาขยายค่ะ นั่นคืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกัน แล้วยังมีอีกหนึ่งคำค่ะ ขยายบวกเข้าไปอีกค่ะ คือคำว่า personal personal protective equipment นั่นคืออุปกรณ์หรือชุดที่ใช้สำหรับป้องกันของบุคคลคนนั้น เรียกง่ายๆสั้นๆค่ะ ว่าชุดป้องกันเชื้อต่างๆนั่นเอง
นอกจากคำศัพท์ทั้ง 11 ข้อที่เรานำมาฝากทุกๆคนกันในวันนี้นะคะ เราก็จะมีตัวอย่างการใช้ในประโยคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกๆคนกันด้วย โอเค เราจะมาถามทุกๆคนค่ะว่าตัวอย่างประโยคนี้ควรจะเติมคำศัพท์คำว่าอะไร เดี๋ยวยกตัวอย่างข้อแรกก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูแป้งยกตัวอย่างนะคะ แล้วที่จะเป็นคนตอบเนาะ
ได้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ฟังแล้วก็ลองคิด challenge ตัวเองไปด้วยนะคะ ว่าจำคำศัพท์ทั้ง 11 คำได้หรือเปล่า แล้วเลือกคำไหนมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องกันนะคะ เอาล่ะ ประโยคบอกว่า medical team has to always wear a dot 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 for their safety ลองดูสิคะว่า 1 ถึง 11 ค่ะ คำไหนจะเอามาเติมใน dot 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 ช่องว่างตรงนี้ได้ดีที่สุด
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นข้อแรกข้อนี้ขออนุญาตตอบเลยนะคะคุณครูแป้ง
ได้เลยค่ะ
ข้อนี้ขอตอบคำว่า PPE ค่ะ
ติ๊งดองติ๊งดอง ถูกต้องค่ะ
<laughs> ถูกต้องใช่ไหมคะ
Medical team has to always wear คือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องสวมใส่ PPE for their safety คือสวมใส่ชุดป้องกันเชื้อต่างๆสำหรับความปลอดภัยของพวกเขาเองค่ะ
ค่ะ เชียร์ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ คำศัพท์แล้วก็รูปประโยคใช้งานไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่จะมีความรู้ความเข้าใจในการใช้คำศัพท์ต่างๆในประโยคยังไง เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตให้คุณครูแป้งนะคะ ยกตัวอย่างให้ทุกๆคนได้ลองมาตอบกันดูนะคะ
ได้ เลย ได้เลยค่ะ เอาล่ะ ข้อที่1นะคะ พร้อมแล้วฟังให้ดีนะคะ If you traveled to one of the dark red provinces, you need to dot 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 for 14 days. Number two, wearing a dot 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 when you go outside will lessen the chance of getting COVID-19.
อยากจะรู้จังเลยค่ะว่าเพื่อนๆจะตอบคำศัพท์ข้อไหนบ้าง คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันไปวันนี้ทั้ง 11 ข้อ ใครนะคะ ทราบว่าข้อไหนตอบอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนี้ให้ดูหน่อยนะคะ คุณครูแป้งอยากจะรู้จังเลยค่ะว่าทุกๆคนจะตอบถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมคะครูแป้ง <laughs> โอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็เราได้มาเรียนรู้คำศัพท์กันพอหอมปากหอมคอนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้เนาะ จะได้นำไปใช้หรือว่าเวลาเราฟังข่าวต่างๆ ก็จะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ก็ สถานการณ์แบบนี้ค่ะ เค้กอยากจะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเลยนะคะ ให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็คนที่ทำงานด่านหน้าทุกคนนะคะ รู้เลยค่ะว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่หนักแล้วก็เหนื่อยมากๆ อยากจะขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกๆคนร่วมมือร่วมใจกันต่อสู้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน หลายๆคนก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเอง อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ สวมใส่มาสก์เมื่อออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ รักษาสุขภาพดีๆนะคะ เป็นห่วงทุกๆคนเลยเนาะ
เรามาฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ Alright, we know that this situation is a hard time, but I hope that the situation will end soon. Please make sure that you take good care of yourself. Whenever you go out, wear a mask, wash your hands, and always keep social distancing. We hope that we all will get through this hard time soon. Thank you.
เย้ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Master EDU ด้วยนะคะ สำหรับ EP หน้าเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกัน อย่าลืมติดตามชม EP หน้า สำหรับวันนี้เพกแล้วก็คุณครูแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ